โอเค กลับมาอยู่กับรายการ Dark Basic Go เหมือนเดิมนะครับ โอเค กดเลยกด อยากเล่นอีกแล้ว
ยัง ยังไม่มาเลย
ฮะ ทำไมถึงยังไม่มา
ไม่มาเลย ขึ้นหน้าจอดำอยู่เลย
อ้าว
ออกมาแล้ว
โอเค กดเลยกด โอเคนะครับ อันนี้ยาวยาวกว่าครั้งที่แล้วที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็ครั้งนั้นห้า
ว่าด่านนี้เหรอ
ก็ครั้งนั้นห้านาที อันนี้สิบนาทีนะครับ จะเล่นให้รู้เลยว่าใครจะชนะจริงๆ ปรับเป็นโหมดมีดนะครับ โหมดปืนไอสู้ไม่ได้ นี่ครับ ผมใช้สนับมือครับ จะต่อยอย่างเดียวเลยครับ เกียนครับ เกียน
เป็นเหมือนบ้าง
เห็นเขาเลยไหมเห็น เห็นเขาไหมครับ นั่นครับ คือไอเกียนครับ อุ้ย นี่แน่ เฮ้ยปุ๊บ
ตกใจหมด
เขาเกียนครับ เขาใช้มีดบินนะครับ
โปปันไก่ โปปันไก่โอ้โห
ดูครับ ดูครับ ดูเขาใช้มีดบินนะครับ รังแก รังแกคนใช้สนับมือครับ
อ๋อมันแจกอะขี้เกียจซื้อปืนเอ้ย ขี้เกียจซื้อด้วย
รังแกมั่งครับ รังแกมั่ง
เดี๋ยวผมเก็บสี่คิวให้ดูเลย
ยิงดิ ยิงทะลุ มันยิงทะลุ
ไม่ยิง
อื้อหือ ต่อหน้าผมยังแพ้เลย โอ้ ก็อย่างเนี้ยแหละครับ
จะขึ้นข้างบนทำไมวะ
เอา ถ้าไม่ขึ้นกูก็แพ้ดิ
เดี๋ยวคราวหน้ากูดักล้อแม่งอยู่ข้างบนเลย
รู้ว่าจะทำอะไร
มีดอุตส่าห์แทงไหมเนี่ย
มีดบินดิ ใช้มีดบินเลย ไม่ได้ว่า
โอเคนะเขาบอกเองให้ใช้มีดบินนะผมงั้นผมจะไม่ต่อให้แล้ว
อ่อนแน่ ฮ่า ไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่
เออมีคนนอนตายอยู่ข้างล่างไง
มันโกง อย่าให้ใช้มีดบินมั่งนะ เดี๋ยวไปเติมเลย ดู เดี๋ยวเขาจะปามีดบินใส่ผม อืมตบตบอุ้ย กูเลิกเล่นเลยดีไหมเนี่ย อย่างนี้มันต้องใช้
มุกง่ายๆ
อันนี้มันต้องใช้มีดไม้ตายผมครับ
โคตรเก่งเลยไออันนั้นนะโคตรกลัวเลยอะ ไม่ได้โม้นะอันนั้นไม่เก่งจริง
เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่
ๆคนตายบนหลังคา
เปาะเปาะเปาะปุ่งเปาะเปาะเปาะปุ่ง เปาะเปาะเปาะปุ่ง แอะ
คนโกงอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่มันตกไม่เชื่อถามเลยไม่เชื่อถาม ไม่เชื่อถามเลยถามใครก็ได้อะ ยกเว้นผม กูรู้ว่ามึงจะไม่บินใส่กูไอ้สัตว์ แทงเอาเลยนะ ดูครับผู้หญิงเขารังแกผู้ชายอ่ะเขามีแต่ผู้ชายรังแกผู้หญิง รังแกเหรอฮะ ว่าแพ้แน่เลยผม ดูเดี๋ยวเขายิงหนักหน้าฮะ
อืมอืม อย่าให้ผมใช้มีดไม้ตายนะเดี๋ยวก่อน
เจอเป้าหมายแล้ว ดักรอนะครับดักรอดักรอ เห็นยางอยู่ข้างหลังอ่ะ
กล้าลงมาเปล่า โอ้โหโหดจริงๆนะฮะ
นี่ครับ
บอกแล้วผมไม่ได้โม้
ยอมเสียเลือด
เขาเขาโหดจริง
อุ้ย เห็นอะไรขึ้นไหมครับเขาจะยิงใส่ผมอ่ะ
แต่กำลังลิงเลย
ปบ เกี่ยวกับมีดบินถ้าใช้พวกปังตอหรือ หรือมีดหมอว่าไปอย่างสู้ได้หน่อยมีดบินแม่งท้อเลย
คุณเป็นคนเลือก จะสู้มีดเองนะ
ตกซะเถอะ
อีกแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่
แล้วมัน มันตายตรงหน้าโอ้โหไม่ดีนะ
เดี๋ยวพ่อแม่จะเสียใจเอา
รู้ว่าคุณมี ผมรู้ว่าคุณมีเอ่อมีเร็วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเร็วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมหลับเลยเจอโห แพ้หมัดไม่ได้ไงวะเนี่ย เชื่อเขานะคุณเล่นะ คุณคุณต้องเอาหมัดเล็งที่หัวนะฮะ คุณจะได้
รู้แล้ว
ง่าย
แฮะอีกแล้วดูดูเขาสิครับ
เฮ้ยมีบินไปไม่ถึงอ่ะ
เนี่ยเสียงอะไรแปลกๆดังเป้งไหมครับ
เสร็จกูละ ไปแล้วนะ
<laughs> โป๊ะ
โอ้โหแตกเลย ยังไงผมก็นักทำเกมเสมออยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
<laughs> อืม ผมชอบพังกระจกบ้านชาวบ้านอะนะฮะ
บ้านบ้านที่ไหนไม่หอสมุดเว้ย
บ้านกูอยู่นี่
เดี๋ยวสานต่อให้เดี๋ยวสานต่อจิตนารมณ์
รู้สึกว่าจะแพ้แน่เลย โอ้หวัดดีนาย นายชื่ออานาเธอร์ใช่ไหม อานาเธอร์วิสาด
อ่า
โอ้ ตายอย่างมีเกียรติ
โอ้ แสงเจิดจรัสส่องลงมา รุ่นทองอันเจิดจรัส
โอ้ไม่นะ ฮาจิบังโอ้ตายเลย
ตก ตก
จ้ะรู้ว่าจะยิง ไอ้เหี้ย
คุณร้องอะไรเหรอครับ
ตกใจนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อยู่ดีแบบบึบ แล้วเสียงอ้ออ้ออีกแล้ว เนี่ยแหละครับ คนไม่ดี อย่าลอกเลียนแบบ เจอแม่งอีกแล้วเดี๋ยวแม่งก็ปามีดบินใส่กูอีกอ่ะ เฮ้ยยังมีอีกดอกนึง
ผมได้ยินเสียงเปลี่ยนอาวุธนะฮะ
โอ้ ไม่มี มันไม่มี
นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเปลี่ยนอาวุธแน่
ไอคนชอบใช้มีดบินเอ้ย
ๆยกให้มีดหมอทั้งทีมกับมีดบินทั้งทีมใครจะชนะอันดับ
นี่ไง <laughs> กูไม่เคยขึ้นไปได้อ๋อ คุณเมื่อกี้นี้เห็นอะไรไหมครับ เมื่อกี้นี้เห็นลูฟี่ครับ มือยาว เอ๊ะ อันแน่ เจริญ แดกกูทุกวิถีทางนะมึงนี่ ดูสิครับ
โอ้ย
เริ่มไม่อยากพูดแล้ว
อุ้ยตกตกตก
อีกสามสิบวิ อีกสองตัว เอามาให้คอก็ดีๆ
เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ ไอผู้พันสโมเกอร์มาแล้วครับ
ไม่ทันแล้วฮะฆ่าผมอีกครั้งไม่ได้
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ แม่งเกียร์นั่นแหละโอ้ ไม่ โอเคครับ หมดแต่เพียงเท่านี้ โอเค บ๊ายบาย